สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วันอธิษฐานวันที่ ยี่สิบห้า ของเราแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใบหม่อนจะมาเล่าเรื่องพันธกิจที่เกิดขึ้นให้ฟังกันค่ะ พันธกิจของเราในวันนี้ก็คือพันธกิจสมาเรียค่ะ เราคาดหวังว่าจะมีคริสตจักรสำหรับชาวมุสลิมเกิดขึ้น พันธกิจสมาเรียเป็นพันธกิจที่ทำงานกับพี่น้องมุสลิมที่ได้มาติดตามพระเยซูคริสต์แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่คริสตจักรแบบนี้จะมีลักษณะเป็นคริสตจักรตามบ้าน เราอยากจะเห็นคริสตจักรเหล่านี้ทวีคูณขึ้นทั่วทุกแห่งในประเทศไทย ปีนี้ทีมงานกำลังเตรียมจัดกิจกรรมในการพัฒนาชุมชนค่ะ ซึ่งจะเป็นการสอนภาษาอังกฤษและก็กีฬา แล้วก็ยังมีศูนย์พันธกิจและก็บ้านเด็กที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะคะ แม้เราจะไม่สามารถลงไปในพื้นที่และร่วมทำพันธกิจกับพื้นที่ได้ แต่สิ่งที่กองหลังอย่างเราจะทำได้ดีมากๆก็คือการอธิษฐานและการถวายนะคะ หัวข้ออธิษฐานของเราในวันนี้ก็คือ ข้อแรก อธิษฐานเผื่อที่จะมีทีมในการทำพันธกิจมากขึ้น ทั้งผู้สอนภาษาอังกฤษและก็ทั้งผู้ที่มาเป็นโค้ชนักกีฬานะคะ หัวข้อที่สองก็คืออธิษฐานเผื่อการขยายคริสตจักรบ้านนะคะ หัวข้อที่สามก็คืออธิษฐานเผื่อการก่อสร้างศูนย์พันธกิจและบ้านเด็กที่กำลังจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอฝากพันธกิจนี้ไว้ในคำอธิษฐานของเรานะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ